พุทธัง ธัมมัง สรณังคัจฉามิ ข้าพระพุทธเจ้า ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์สาวกเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า นี่คือคำกล่าวสวดมนต์ไหว้พระของเราทุกเช้า ทุกเย็น สิ่งอื่น เราจะไม่เคารพบูชายึดเอามาเป็นที่พึ่ง ที่อาศัยของเรา เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้บอกทางให้พ้นทุกข์ พระธรรมคำสอนของพระองค์ท่าน สอนเรื่องการหลุดพ้นแห่งวัฏสงสาร และผู้เป็นสาวกที่เดินตาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือพระอริยสงฆ์ ซึ่งท่านได้นำบทธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาถ่ายทอดให้กับพวกเรา เพื่อให้เดินตามทางไปจนบรรลุมรรคผลนิพพาน มีเส้นทางตรงเส้นนี้เพียงเส้นเดียวเท่านั้น มีท่านผู้ใดที่ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ เพื่อหวังมรรคผลนิพพาน สวดมนต์เช้าเย็นแล้ว ด้วยพุทธัง ธัมมัง สังฆังสรณังคัจฉามิ ยังไปบูชาสิ่งอื่น เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะอยู่ เป็นต้นว่า บูชาพระโพธิสัตว์ พญาครุฑพญานาค พระพรหม เจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆวัตถุมงคล ลูกประคำ กุมารทอง เวทมนต์คาถาเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆอยู่ ท่านยังเป็นผู้หลงอยู่ ไม่อาจกล่าวว่าพุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคัจฉามิได้ ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระรัตนตรัย ปฏิบัติอย่างไรก็ไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ จงสำรวจตัวเองและแก้ไขตนเองเสีย ใครที่ยังมีอยู่ ยึดอยู่ หรือบูชาสิ่งนั้นอยู่ ควรละและปล่อยวางเสีย ไม่ควรนำดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้บูชา ยึดเป็นที่พึ่งที่อาศัยอีก แต่เราไม่ประมาทในสิ่งเหล่านั้น ให้ความเคารพตามเหตุและปัจจัย แต่ไม่สามารถที่จะมายึดเป็นแนวทางในการที่จะให้พ้นภัยในวัฏสงสารได้ ดังนั้น ผู้ที่จะเข้ามาศึกษาพระธรรมปฏิบัติธรรมกับคุณตานั้น ควรปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ให้หมดเสียก่อน โดยยึดเอาพุทธังธัมมัง สังฆังสรณังคัจฉามิเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เป็นที่พึ่งที่อาศัยของเรา เมื่อปฏิบัติธรรมไป เห็นรสชาติแห่งพระธรรมแล้ว พุทธังธัมมังสังฆัง ก็จะมารวมอยู่ที่จิตของเราดวงเดียวเท่านั้น เราไม่ได้พึ่งสิ่งอื่นใดอีกเลย นอกจากพึ่งตัวของเราเองเป็นสรณะ เพราะในตัวเรานี้มีพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิอยู่แล้ว เมื่อถึงระดับขั้นสูงสุดของพระธรรมแล้ว พุทธังธัมมังสังฆัง ก็จะรวมตัวเป็นหนึ่งอันเดียวกัน คือความว่างเปล่าแห่งนิพพานธาตุ ซึ่งจะเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่เครื่องอาศัย และที่พึ่งของเราตลอดไป กว่าเราจะละสังขารเข้าสู่นิพพาน ขออวยพรความเคารพความศรัทธาต่อครูบาอาจารย์ เป็นพื้นฐานให้สำเร็จมรรคผลนิพพาน ครูบาอาจารย์ที่ได้นำบทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเผยแพร่ให้พวกเราได้เรียนรู้ได้ศึกษา เป็นผู้ที่อยู่ในรัตนะห้า คือแก้วห้าประการที่หาได้ยากยิ่ง ข้อหนึ่ง เกิดขึ้นได้ยากยิ่งในโลกใบนี้ ความเคารพความศรัทธา เป็นพื้นฐานให้เราได้เข้าถึงกระแสของธรรมได้เร็วขึ้น ถ้าขาดความเคารพศรัทธาแล้ว ท่านก็ยังมี อัตตาตัวตนอยู่มาก แม้จะศึกษาไปมากน้อยเพียงใด ในภพในชาติใด ก็ไม่มีทางที่จะให้จิตของท่านเข้าสู่กระแสแห่งธรรมได้ เพราะอวิชชา เป็นธุลีแห่งความมืดบอด ได้ปิดสนิท บังสติปัญญาของท่านเอาไว้ มิสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ก็ได้แต่ความรู้ความจำ และบาปอกุศลเท่านั้นที่ติดตัวท่านไป บุคคลที่เข้ากระแสธรรมปฏิบัติธรรมได้ บรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้ เร็วมีลักษณะดังนี้ คือ 1. มีความเคารพและศรัทธาต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอน เพราะสิ่งที่ท่านได้นำมาสอนนั้น ท่านผ่านมาแล้ว ประจักษ์ด้วยตนเองเป็นปัจจัตตังแล้ว เกิดความเมตตาสงสารสัตว์โลกผู้คล้องอยู่ในวัฏสงสาร ท่านจึงได้นำมาแสดงให้รับรู้รับทราบ แม้จะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนท่านก็พยายาม ด้วยความเห็นบุญเห็นคุณของพ่อ แม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้สั่ง ไว้แล้วว่า พวกเธอทั้งหลาย จงเที่ยวจาริกไป เพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชน เพื่อความเอ็นดูแก่โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุข ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จงแสดงธรรมให้งดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในเบื้องปลาย ให้ไปพร้อมด้วยอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง สัตว์ทั้งหลายที่เป็นพวกมีธุลีในดวงตาแต่เล็กน้อย ก็มีอยู่ สัตว์พวกนี้ย่อมเสื่อมจากคุณที่ควรได้ เพราะไม่ได้ฟังธรรม สัตว์ผู้รู้ทั่วถึงธรรมจักมีเป็นแน่ พวกเธอเอ็นดูใคร และใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่เขาควรเชื่อฟัง เขาจะเป็นมิตรก็ตาม อำมาตย์ก็ตาม ญาติหรือสายโลหิตก็ตาม ชนเหล่านั้นอันเธอพึงชักชวนให้เข้าไปตั้งมั่นในความจริง อันประเสริฐสี่ประการ ด้วยปัญญาอันรู้เฉพาะตามที่เป็นจริง ความจริงอันประเสริฐสี่ประการอะไรเล่า สี่ประการก็คือ 1. ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ 2. ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ 3. ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ 4. ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนิน ให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เถิด 2. ความมีสัจจะและตรงต่อเวลา จะเป็นเครื่องมือฆ่ากิเลสหยาบๆของเราได้ดีนักแล เพราะสติปัญญาศรัทธาความเพียรของเรายังอ่อนอยู่ ยึดหลักขี้เกียจก็ทำ ขยันก็ทำ ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ทำ ว่างก็ทำ ไม่ว่างก็ทำ แม้จะเมามาก็ต้องทำ ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ สิ่งเหล่านี้แหละ จะเป็นพื้นฐานให้เกิดความเคยชิน เมื่อมีความเคยชินก็จะกลายเป็นนิสัย เมื่อมีนิสัยก็จะกลายเป็นวาสนาบารมีของเราเอง เป็นที่พึ่งที่อาศัยของเรา พึ่งใจตนเอง เอาใจตนเองเป็นสรณะ และก็เอาใจตนเองทรงเข้าถึงนิพพานได้ นิพพานธาตุเป็นสรณะต่อไปตลอดอนันตกาล ขออวยพร แนวทางการเจริญปัญญา การเจริญปัญญาหรือพิจารณาธรรม ลำดับแรก เราต้องเข้าใจในขันธ์ห้าเสียก่อนว่า ขันธ์ห้ามันประกอบไปด้วยอะไร มันประกอบไปด้วยผู้รู้คือจิตใจ หรือวิญญาณขันธ์ ที่ถูกปฏิสนธิกับวิญญาณ กับจิต จิตซึ่งมีอวิชชาอยู่ เราจะเรียกการปฏิสนธินี้ว่าจิตวิญญาณ หรือเรียกว่าใจ อย่างเดียวก็ได้ หรือจะเรียกว่าจิตอย่างเดียวก็ได้ ขอให้เข้าใจตรงกัน กับอีกส่วนที่สอง คือ ผู้ไม่รู้ คือรูปขันธ์คือร่างกายของเรานี่เอง เวทนาขันธ์ความสุขความทุกข์ สัญญาขันธ์ความจำ สังขารขันธ์ความคิด สี่ขันธ์นี้ ไม่รู้ความหมาย ในตัวของมันเอง เป็นสัจธรรมที่มีอยู่ ในธรรมชาติ เกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่และดับไปตามสภาพของมัน ให้ท่านได้ตั้ง รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์และสังขารขันธ์ เอาไว้เป็นรูปครึ่งวงกลม แล้วมีวิญญาณขันธ์ อยู่ที่จุดศูนย์กลางของ ส่วนโค้งของวงกลมนั้น แล้วพิจารณาตาม ที่ได้บรรยาย ต่อไปนี้ ในร่างกายคนเรานี้คำว่าเรานี้คือตัวเรานั่นแหละ ให้หาตัวเราให้เจอเสียก่อน ในร่างกายอันนี้ตัวเราแท้ๆมันอยู่ที่ไหน เราเป็นผู้รู้ เราเป็นผู้เห็น เราเป็นผู้ได้ยิน เราเป็นผู้โกรธเราเป็นผู้ทุกข์ เราเป็นผู้สุข เราเป็นผู้ดีใจ เราเป็นผู้เสียใจ แล้วตัวเรานั้นมันอยู่ที่ไหน ให้ทุกท่านได้พิจารณาหาตัวเรานี้ให้พบเสียก่อน ว่ามันอยู่ที่ไหนในร่างกายอันนี้ ตากระทบรูป ตามันก็ไม่รู้ความหมายว่า มันเป็นตา รูปมันก็ไม่รู้ความหมาย ว่ามันเป็นรูปอะไร ลองถามมันดูสิมันตอบไหม ว่ามันเป็นตา ว่ามันเป็นรูป แต่ใครเป็นผู้รู้ว่าเป็นรูปนั้นรูปนี้ ก็คือจิตใจ นั่นเอง หรือคำว่าเรานั่นเอง จิตใจมันอยู่ที่ไหน หาดูสิ หาให้เจอ หูกระทบเสียง ถามหูดู มันก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไร เสียงที่มาเข้าหูถามมันดูสิว่า มันเป็นเสียงอะไร ทั้งเสียงทั้งหูก็ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเท่านั้น แต่ใครเป็นผู้รู้ว่าเสียงนั้นเสียงนี้เสียงดังเสียงค่อย เสียงสรรเสริญเสียงนินทา ผู้รู้หรือจิตหรือเรารู้ เรานั่นอยู่ที่ไหน ติดตามพิจารณาหาให้เจอดูสิ ที่บอกว่าเรารู้เราได้ยิน ผู้รู้ผู้นั้นแหละ คือตัวเรา ในทำนองเดียวกัน จมูกลิ้นกายใจ กระทบหรือสัมผัสกับกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ภายนอก ทั้งหมดนี้ก็ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง แต่ผู้รู้ความหมายก็คือจิตหรือผู้รู้ความหมายก็คือเรานั่นเอง เราจึงเป็นจิตจิตจึงเป็นเรา หรือผู้รู้เป็นเรา เราเป็นผู้รู้ รู้ว่ากลิ่นเหม็นกลิ่นหอม รสเผ็ดเค็มรสหวานรสเปรี้ยว รู้ว่าร้อนรู้ว่าเย็นรู้อารมณ์ต่างๆว่าเราโกรธ เราชอบใจเราเสียใจ เราน้อยใจคำว่าเรานี้ก็ออกมาจากผู้รู้ ก็คือจิตนั่นเองเป็นจุดศูนย์กลาง แห่งการรับรู้มันอยู่ที่ตรงไหนให้พวกเราได้พิจารณา ตามอายตนะภายในผัสสะอายตนะภายนอก แล้วไปเกิดการรับรู้อยู่ที่จุดไหน จุดนั่นแหละคือจิตหรือตัวเรา เป็นจุดแห่งการสร้างภพสร้างชาติ เมื่อหาจิตหรือตัวเราเห็นแล้ว ความทุกข์ความสุข ความโกรธ ความเกลียดความพอใจไม่พอใจก็เกิดขึ้นที่เรา หรือเกิดขึ้นที่จิตนี้ ถ้าเราอยากจะห้ามไม่ให้เกิดอารมณ์โกรธ อารมณ์น้อยใจเสียใจ เราก็ต้องมาอบรมสั่งสอนที่จิตนี้ที่ตัวเรานี้ ผู้ที่จะมาห้ามตัวเราให้ยับยั้งอารมณ์ต่างๆได้ ก็คือสติและปัญญาของเราเอง ดังนั้นเราจะต้องสร้างสติ และปัญญา ของเราให้เกิดขึ้นเสียก่อน โดยการสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ก็คือการเดินมรรคแปดนั่นเอง การทำสมถกรรมฐาน ก็คือการนั่งสมาธิให้จิตสงบ เมื่อจิตสงบ ผลของจิตสงบ ก็จะทำให้เกิดสติ ที่มั่นคง และทำให้เกิดปัญญา หรือวิปัสสนา ให้เห็นเป็นไปตามความเป็นจริงของสัจธรรมของโลก สติ อยู่เหนือจิต หรืออยู่เหนือตัวเรา บังคับตัวเราได้ สามารถที่จะหักห้ามตัวเราหรือจิต อบรมสั่งสอนจิตหรือตัวเรา ให้กระทำแต่ในสิ่งที่ถูกต้อง เห็นเป็นไปตามธรรมชาติ หรือสัจธรรม ไม่ให้หลง ตามอวิชชา เกิดกิเลสตัณหาตามมา แล้วไหลลงไปสู่แห่งความทุกข์ เมื่อสติและปัญญาอบรมสั่งสอนจิต หรือตัวเราให้ปล่อยวาง สิ่งที่สัมผัสภายนอกได้แล้ว จิตก็จะอยู่ว่างเป็นธรรมชาติ จิตก็จะเด่นขึ้นทันที เมื่อเห็นจิตตัวเองรับรู้สิ่งใด ก็ จะเกิดการรับรู้แล้วก็ดับไป คือเห็นการเกิดและการดับของจิต หรือของตัวเรานั่นเองอยู่ตลอดเวลา เมื่อปฏิบัติให้เกิดมหาสติมหาปัญญา ได้เต็มที่แล้ว จะเห็นโทษของตัวเราหรือเห็นโทษของจิตว่า ภายในตัวเราหรือจิตนั้นมีธรรมอารมณ์ที่แอบแฝงอยู่เป็นกิเลสละเอียดไว้ในใจ ไม่ได้สามารถเคลื่อนที่ไปเกิดในภพนั้นภพนี้ได้ ก็จะเกิดมหาสติมหาปัญญาอริยมรรค ก็คือ ผู้รู้ที่อยู่ เหนือผู้รู้แห่งจิตขึ้นไปอีกโดยไม่มีที่หมาย นั่นแหละก็คือมหาสติมหาปัญญา เกิดมหาสติมหาปัญญาอริยมรรค ปล่อยวางจิตหรือปล่อยวางเราทิ้งไปไม่เหลือสิ่งใดอีกเลย เหลือแต่ความว่างซึ่งท่านเรียกว่านิพพานธาตุ นั่นเอง ดังนั้นมหาสติมหาปัญญาอริยมรรคจึงเป็นผู้รู้แห่งพุทธะ ปล่อยวางตัวเราทิ้งไป จึงไม่มีเราอีกต่อไป มีแต่ความว่างแห่ง จักรวาลธาตุหรือความว่าง ที่รู้อยู่ แห่งผู้รู้ แห่งนิพพานธาตุหรือผู้รู้แห่งพุทธะ รู้ตื่นและเบิกบานเช่นนี้ตลอดไป จึงกลายเป็นผู้รู้ที่ไม่มีรูปขันธ์คือร่างกาย ไม่มีสุขไม่มีทุกข์คือเวทนาขันธ์ ไม่มีความจำใดๆเกิดขึ้นคือสัญญาขันธ์ เป็นผู้ไร้ความคิดคือ คิดปรุงแต่งใดๆคือสังขารขันธ์ และเป็นผู้ไร้อารมณ์คือวิญญาณขันธ์ นี่คือผู้ทิ้งขันธ์ห้าไปได้หมดแล้ว จึงเหลือแต่ความว่างแห่งนิพพานธาตุเท่านั้น ว่างเปล่าไร้ตัวตน ไร้จิตวิญญาณเป็นผู้ตายจากขันธ์ทั้งห้าแล้ว ไม่มีการเกิดและการตายอีกต่อไป ขออวยพร